ในมิติของผลกระทบต่อภาคประชาสังคม กระทบต่อพี่น้องประชาชน ผมอยากจะชวนไปดูผลกระทบที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของผังเมือง ที่ EEC ไปทำลายระบบนิเวศ ไปทำลายวิถีชีวิตชุมชนของพี่น้องประชาชน ที่ว่าไปทำลายเนี่ยไม่ใช่ข้อกล่าวหาที่เกินจริงครับ มันเกิดจาก 5 สาเหตุด้วยกันสาเหตุที่ 1 ครับ โครงการนี้ไปเปลี่ยนพื้นที่เกษตรกรรม ให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรม และก็ขาดความสอดคล้องกับระบบนิเวศ วิถีชีวิตอยู่ที่เขาอยู่เนี่ยเป็นเกษตรกรรม พอปรับไปเป็นอุตสาหกรรมที่ประชาชนไม่สามารถก้าวทัน ประชาชนก็เลยตกเป็นผู้รับกรรมครับสาเหตุที่ 2 ครับ ในโครงการนี้มีมาตรการทางสิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างจะอ่อนแอครับ เปิดช่องให้มีการตั้งโรงงาน และก็กระทบต่อวิถีชีวิตของภาคประชาสังคมกระทบต่อวิถีชุมชน 3 ครับ EEC ในส่วนผังเมืองเปิดช่องให้ภาคอุตสาหกรรมขยายตัว แล้วก็เกิดเป็นขยะสะสมจำนวนมาก มีงานวิจัยบอกนะครับว่าอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึง 12 ปีครับ ถึงจะสามารถกำจัดขยะสะสมนี้ได้ ประการที่ 4 ครับ EEC เนี่ยไปแย่งชิงน้ำจากภาคประชาสังคม ไปแย่งน้ำจากคนภาคตะวันออก ซึ่งปกติน้ำก็ลำบากอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไปเที่ยวตามโรงแรมรีสอร์ทที่พักนี่ก็จะเห็นแล้วครับว่าจะมีรถขนน้ำมาเติมให้ลำพังภาคธุรกิจพื้นฐานเดิม ภาคการท่องเที่ยวภาคเกษตรกรรม น้ำก็มีปัญหา พอมี EEC ไปแย่งชิงน้ำเข้าไปอีก ก็เลยทำให้เกิดปัญหาซ้ำเข้าไปอีก เพราะว่าใน EEC นั้นใช้น้ำมหาศาลครับ และก็ส่งผลถึงสาเหตุที่ 5 ครับ ปัจจัยการแย่งชิงทรัพยากร ระหว่างภาคเกษตรกรรม กับภาคอุตสาหกรรม สะท้อนปัญหาความเหลื่อมล้ำและก็นำไปสู่ความขัดแย้ง วันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเราจะทำประชาพิจารณ์หรือทำประชามติว่าเห็นควรอย่างไรกับโครงการ EEC อาจจะเป็นในลักษณะกลับตัวก็ไม่ได้ ให้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึง ไม่รู้ว่าจะหยุดจะไปต่อหรือควรจะพอแค่นี้ แต่สิ่งที่ตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมก็คือว่าช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ไปครับสำนักงาน EEC ต้องเร่งสร้างความรู้ความเข้าใจ บนพื้นฐานของกระบวนการมีส่วนร่วมต่อนโยบายเพื่อสร้างความเชื่อมั่น และเร่งขอแรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน ทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ทางรัฐบาล หน่วยงานที่กำกับดูแลครับ ท่านจะลงทุนเรื่องอะไร ก็เป็นสิทธิ์ของท่านแหละครับ ตราบที่การลงทุนนั้นอยู่บนพื้นฐานของกรอบกฎหมาย และรัฐธรรมนูญรับรองไว้ แต่โครงการนั้นจะไม่สามารถประสบผลสำฤทธิ์ได้เลยครับ หากขาดกระบวนการมีส่วนร่วม ขาดการช่วยคิดช่วยทำขาดการร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องประชาชน และผมจึงมั่นใจนะครับ อย่างที่ผมกราบเรียนครับว่าทุกโครงการครับในดีมีเสีย ในเสียมีดี เร่งปิดจุดอ่อน เพื่อให้โครงการนี้ได้เดินหน้าต่อไปเพื่อเป็นมรรคเป็นผล เพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนกราบขอบพระคุณครับ